เออไม่ลืมหรอกท่านผู้ชม ผมรู้ เอ่อ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาที่จะถึงนี้ อ่าหวยอ่ะ นอกจากท่านผู้ชมจะได้ลุ้นเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวท่านจะลุ้นรางวัลที่หนึ่งที่เคยถูกเรียกว่าข้างบน
<laughs>
ข้างบน จะมีการทดสอบระบบแต่ขายจริง ทดสอบแบบขายจริงน้อง
ใช่ค่ะ เป็น Sandbox ระบบปิดแต่ขายจริง
อ่ะ
<laughs> คือ
คือผมดูยังไงผมก็ไม่เห็นว่ามันจะปิดตรงไหนนะ
ค่ะ
จะเริ่มขายวันที่สิบเจ็ดตุลานี้
เพราะว่าจะเป็นงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาค่ะ
หวย N สาม ราคาขายยี่สิบบาท
อ่า
ขายที่จุดจำหน่ายโครงการสลากแปดสิบบาทสี่ร้อยจุดทั่วประเทศ ขายเฉพาะจุดจำหน่ายโครงการสลากแปดสิบบาทสี่ร้อยจุดทั่วประเทศอ๋อถ้าดูอย่างเงี้ยเนี่ยมันกำหนดตรงนี้แหละน้องคือขายเฉพาะสี่ร้อยจุดนี้ แต่ผู้ซื้อ จะต้องซื้อผ่านแอปเป๋าตัง ท่านผู้ชมฮะ โดยที่เมื่อวานนี้แถลงร่วมกันระหว่างผู้อำนวยการสำนักงานสลากพันโทหนุนสันสนาคม กับท่านกรรมการบอร์ดสลากและโฆษกกองสลากอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัย ท่านแถลงว่า โครงการชื่อภาษาไทยคืออะไร สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขสามหลัก
หรือ N สาม
เริ่มงวดแรก
หนึ่ง พฤศจิกายนนี้
เริ่มขาย
สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไป
เป็นการทดสอบระบบขายประชาชนทั่วไปเป็นงวดแรกโดยเริ่มจำหน่ายตั้งแต่หกโมงเช้าสิบเจ็ดตุลานี้
ช่วงแรกเนี่ยจะทดสอบเป็นระบบปิดนะคะ หก เดือน แล้วจะติดตามผลกระทบการจำหน่ายที่มีต่อประชาชน คนขายสลากเดิม แล้วจะเริ่มเปิดจำหน่ายเต็มรูปแบบอย่างเป็นทางการเนี่ยคือเมษาปีหน้า
ทั้งนี้ทั้งนั้น
ที่ออกมาสลากสามตัว
ความคาดหวังเพื่อจะลดปัญหาหวยใต้ดิน
ใช่
ตามนโยบายรัฐบาล
ค่ะ
และดึงเม็ดเงิน
การ
จากหวยใต้ดินบางส่วนขึ้นมาบนดิน มีการประเมินโดยอาจารย์ธนวัฒน์บอกเลย หวยใต้ดินท่านผู้ชมแต่ละปี
เงินสะพัดเนี่ยแสนถึงสามแสนล้านบาทนะคะ
อันนี้ก็คือจะลดปัญหาหวยใต้ดินเป็นข้อที่หนึ่งกับข้อที่สอง
จะดึงเม็ดเงินจากหวยใต้ดินขึ้นมา
แก้ปัญหาสลากเกินราคา
ใช่ ตอนนี้ขายกันเกิน แปดสิบ บาทใช่ไหมคะ
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้น นี่จะเป็นทางเลือกประชาชนแม้จะมีความแตกต่างจากหวยใต้ดินอยู่บ้าง
อันนี้ซื้อได้ราคา ยี่สิบ บาทซื้อผ่านแอปเป๋าตัง
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกสลาก ก็อ่าทุกงวดเนี่ยน้องไบร์ท อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูตรงนี้พันโทหนุนถ้าอธิบายอย่างนี้ สลาก N สาม ฟังดีๆฟังดีๆจะสู้หวยใต้ดินได้ไหมโปรดฟัง ขายใบละยี่สิบ ทดสอบเลือกซื้อได้จากร้านค้าโครงการแปดสิบบาททั่วประเทศสี่ร้อยแห่งใช่ไหม วิธีการซื้อ
ซื้อผ่านแอปเป๋าตังค่ะ กดเข้าไปในช่อง
เพียง
N สาม แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ร้านจำหน่าย เลือกซื้อได้ทุกหมายเลข มันก็จะไล่ไปตั้งแต่เลข ศูนย์ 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 สาม ตัว ไปจนถึง เก้า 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 เก้าสามตัว
โดยไม่มีเลขอั้นอันนี้คนชอบ
ใช่ ซื้อ ซื้อเต็มที่เลย
ไม่มีเลขอั้น
ไม่มีเลขอั้นค่ะ
อ่ะจากนั้น ให้ทำรายการซื้อสลากพร้อมชำระเงินผ่านแอปเป๋าตังเลขที่ซื้อจะเข้าไปสู่ช่อง
จะเข้าไปอยู่
My อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อยู่อยู่ช่องสลากของฉัน มันเขียนอย่างนี้เลยค่ะ
สลากของฉันไม่มีภาษาอังกฤษเหรอ
เนี่ยเป็นเมนูสลากของฉัน
ไหน
นั่นน่ะ อย่างนั้นนะคะ
ฮะ
เวลาคุณผู้ชมจะรู้อยู่แล้วซื้อลอตเตอรี่ผ่านแอปเป๋าตัง
อ่ะผมเราไม่เคยซื้อไง เอาเมนูสลากของฉัน นี่แล้วยังไงต่อ
ก็จะซื้อได้ครั้งละร้อยหมายเลขไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ ก็คือการเข้าไปครั้งหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมซื้อได้ร้อยหมายเลข แต่จะเข้าไปกี่ครั้งก็ได้
นั่นก็แปลว่าซื้อทีหนึ่งร้อยหมายเลขเสร็จเดี๋ยวซื้ออีก
ได้
อ่าแล้วยังไง
ในช่วงทดสอบระบบ หก เดือนนะคะ จะเปิดขาย สอง ล้านหมายเลข มีเพดานเพิ่มสูงสุดได้ สิบ ล้านหมายเลข
ตีว่าสองล้านถึงสิบล้าน
<laughs>
แล้วแต่
ใช่
ถูกไหม
ค่ะ
อ่าสลากหนึ่งใบย้ำอีกทีหนึ่ง
มีโอกาสจะถูกได้ สี่ ประเภทรางวัลค่ะ นั่นก็คือ สาม ตัวตรง สาม สลับหลัก
แปลว่าโต๊ด
<laughs> ใช่
สองตัวตรง
แล้วก็รางวัลพิเศษหรือรางวัลแจ็คพอต
ปัญหาอยู่ข้อเดียวที่ท่านอาจจะไม่คุ้นก็คือ
มันจะจ่ายเงินรางวัลในรูปแบบผันแปรตามจำนวนคนซื้อในแต่ละหมายเลขที่ถูกรางวัลนะคะ
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้น
อย่างเช่นสมมติว่าคุณผู้ชมซื้อเลขนี้แล้วเกิดมันออก แต่มีคนซื้อน้อยคุณผู้ชมจะได้ตังค์มาก
บางทีอาจจะมากมโหฬารมหาศาลเลยก็ได้
ใช่ แต่ถ้าเลขนั้นที่คุณผู้ชมซื้อมีคนซื้อมากๆ มันก็เท่ากับต้องหารเฉลี่ยกันไป คุณผู้ชมก็จะได้ตังค์น้อย
ท่านผู้ชมอาจจะทดสอบซื้อมาเลยศูนย์ศูนย์ศูนย์ โคตรยากกันที่จะออก และคงไม่มีใครซื้อ
อันนี้ถ้าถูกขึ้นมาคุณผู้ชมได้เยอะเลย
อ่ะคนซื้อทั้งหมดเนี่ยรวบมาเลย
ใช่ ใช่ อะไรแบบนี้ค่ะ
อ่ะที่เขาเป็นสัดส่วนของสามตัวตรงอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
และถ้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ย ทั้งตรงทั้งโต๊ดรวบมาหมดที่คนเดียวเลย
<laughs> เออใช่ค่ะ
ถูกไหม อ่ะและศูนย์ศูนย์ศูนย์สองตัวรวบมาอีก อันนี้ยกตัวอย่าง
ค่ะ
แต่แน่นอนเกิดไปซื้อเลขดังแล้วคนซื้อเยอะมันก็จะผันแปรไปผมอธิบายอย่างนี้ท่านผู้ชม เงินรางวัล จะคิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายแต่ละงวด คือยอดขายได้เท่าไหร่ เขาตัดเป็นเงินรางวัลเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นเรื่องบริหารจัดการกับส่งเข้ารัฐถูกไหมสี่สิบ แล้วใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาคิดเป็นร้อย สัดส่วนเงินรางวัลท่านผู้ชมฮะ สามตัวตรงเอาไป สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินรางวัลรวม
สามตัวโต๊ด
สัดส่วนเงินรางวัล สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ
และสองตัวตรง
สัดส่วนเงินรางวัล สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
และแจ็คพอต
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
นึกออกหรือเปล่า ท่านผู้ชม ทั้งนี้ทั้งนั้น จะออกทุก วันที่หนึ่งและสิบหก
ของทุกเดือน
อ้างอิงจากสลากกินแบ่งใบปกตินี่แหละ
ใช่
เลขรางวัลอ้างอิงจากรางวัลที่หนึ่งหรือข้างบนนั่นเอง
ค่ะ
อ่ารางวัล จะมีการชำระอากรสแตมป์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่ใช่ ศูนย์จุดห้า หรือทุกหนึ่งบาทต่อรางวัลสองร้อย การรับเงิน โอนเข้าบัญชีธนาคารเลย กระบวนการคัดเลือกตัวแทนอันนี้เว้นเอาไว้ก่อน อย่างที่ว่าไปฮะท่านผู้ชม เอ่ออย่างที่ว่านี่นะตกลง ลองซื้อกันไหมน้อง
ไบร์ทว่าไบร์ทจะลอง วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ เจอกันค่ะ
ฮะ อ่ะพี่ไม่มีแอป
เข้าไปในแอปเป๋าตัง เดี๋ยวไบร์ทซื้อให้ค่ะ
ไม่แล้วถ้าน้องซื้อแล้วเกิดถูกอ่ะ
อุ้ยไบร์ทก็เลี้ยงเลยค่ะแจกจ่าย
ไม่ ถ้าพี่ฝากซื้อแล้วน้องเกิดถูก
อ๋อ มันอยู่ในช่องสลากของหนูอะค่ะ <laughs>
<laughs> ฮะ ใช่ไหม
ใช่
ฮะ อ่ะถ้าเกิด
<laughs>
เกิดพี่ฝากซื้ออ่ะ
เอามันอยู่ในช่องสลากของหนูอะค่ะ <chuckles>
ฮะ <laughs> อ่าทั้งนี้ทั้งนั้น อ่าคนที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากเขาจะคัดเลือกหลังจากนี้น้อง
ค่ะ
อยู่ระหว่างการดำเนินการจัดทำเกณฑ์ตัวแทนจำหน่ายใช่ไหม
อ่า แล้วก็ข้อกำหนดต่างๆ รวมไปถึงมีกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนผู้พิการผู้ขายสลากดิจิทัลหรือผู้มีสิทธิ์ซื้อจองสลากใบนะคะ
อืมอ่าท่านผู้ชมฮะ สุดท้ายท่านผู้อำนวยการบอกหกเดือนแรกเป็นยังไง
หก เดือนแรกเนี่ยจะต้องไปซื้อที่จุดจำหน่ายสลาก แปดสิบ บาทที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ สี่ร้อย แห่ง
อนาคต
ในอนาคตจะเปิดโอกาสให้ตัวแทนสลากเดินจำหน่ายได้ค่ะ แต่ว่าจะต้องไม่จำหน่ายให้กับคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ นะคะ
และ
กำหนดพื้นที่ในการจำหน่ายสลากห้ามใกล้กับสถานศึกษา
อืม
ก็จะเป็นแบบเดียวกันกับไอ้สลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลักนั่นแหละค่ะ
อืมอ่ะ ท่านผู้ชมมาสบประมาทผมยังไม่ทันซื้อเลยพิยุทธคิดว่าจะถูก คนที่ไม่ซื้อนี่แหละส่วนใหญ่ ลักษณะแบบนี้เนี่ยเอ้ยปกติไม่ซื้อนะ ซื้อต้มครั้งแรกมักจะถูก
ฝากหนูซื้อได้ค่ะ
ไม่มันมีช่องสลากของฉัน ไม่มีช่องสลากฝากซื้อนี่
<laughs>
ฮะ มันต้องมีช่องสลากฝากซื้อสิ
เออ
หรืออย่างไรอ่ะแล้วดู ว่าจะต่อสู้ได้ขนาดไหนเนี่ยท่านผู้ชมผมย้ำเลยตรงนี้นะ สำคัญมาก อ่ะเพราะปัจจุบันเนี่ยอ่ะประชาชนคนไทย ต้องยอมรับว่าสิ่งนี้มันมาช้า อ่ะปัจจุบันคนไทย เล่นหวยฮานอยเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินค่ะ
หวยลาว
หวยลาว หวยฮานอย
ทางใต้ล่ะ
หวยมาเล
หวยมาเล นี่ ท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวตามดูว่าจะได้ผลขนาดไหนแต่อันนี้เป็นอีกหนึ่งนโยบายก็คือเอาเศรษฐกิจใต้ดินใช่ไหม
เอาขึ้นมาอยู่บนดินค่ะ เพราะว่าเม็ดเงินเนี่ยเฉพาะถ้าหวยใต้ดินต่อปีนี่คือแสนถึงสามแสนล้านบาทนะคะ
อ้าวท่านผู้ชม อ่าทั้งหลายทั้งปวงอย่างที่ย้ำนะ เงินรางวัลท่านผู้ชมต้องคิดว่างวดหนึ่งเขาขายได้เท่าไหร่
อืม
ถูกไหมเขามีอันไหม
ค่ะ ไม่อั้น
สิบล้านหมายเลขหมายเลขละยี่สิบบาทเท่าไหร่
โห
สิบล้านหมายเลข ยี่สิบบาทก็ยี่สิบล้านใช่ไหม
สิบล้านคูณยี่สิบ สองร้อยล้าน
ฮะ สิบล้านหมายเลขนะ
สิบล้านคูณยี่สิบบาท
เท่าไหร่ สองร้อยล้าน
สองร้อยล้านค่ะ
อ่าสองร้อยล้าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นรางวัล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เอาไปบริหารจัดการกับเข้ารัฐเหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวถ้าคูณหกสิบ
อ่าร้อยยี่สิบล้าน เอองวดนั้นบังเอิญ
ใช่ร้อยยี่สิบล้าน
พี่กดเลย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไม่มีใครซื้อ งวดนั้นข้างบนออกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตายจะเอาเงินไปไว้ไหน
<laughs> ให้หนูได้ค่ะ
ฮะ
ร้อยยี่สิบล้านน่ะใช่ไหม
เออใช่ไหม คนซื้อศูนย์ศูนย์คงน้อยอีก
เออ อืมใช่มันจะผันแปรตามจำนวนคนซื้อ
เออคนซื้อ
ค่ะ
ไอ้ศูนย์ศูนย์ศูนย์ที่กินโต๊ดด้วย
อ่ะใช่สลับ
นี่กุ้มใจนะเนี่ย
ใช่ไหม
เอาเงินไปทำอะไร
คุณผู้ชมแซวบอกว่าให้พี่ยุทธถูกก่อนไหมคะ
อ่าไม่หรอกก่อนที่ผมจะถูกก่อนให้มันออกก่อนเถอะ
<laughs>
อ่ะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการวันนี้
ยาสีฟันยินตันเฮิร์บค่ะยินตันเฮิร์บยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นเหมาะกับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพฟันและช่องปากด้วยพลังสมุนไพรเข้มข้นเจ็ดชนิดช่วยบำรุงเหงือกและฟันใช้แล้วฟันสะอาดลดกลิ่นน้ำลายบูดในตอนเช้ารสชาติดีไม่เฝื่อนไม่แสบปากมีฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ช่วยป้องกันฟันผุมีสองสูตรนะคะสีฟ้าสำหรับคนรักสมุนไพรเข้มข้นเป็น
อืม
original สีเขียวสูตร spearmint สำหรับคนชอบความเย็นกลิ่นมิ้นท์สดชื่นมีจำหน่ายที่ร้านสะดวกซื้อและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศค่ะ
อืม อ่ะขอบคุณมากที่สนับสนุนรายการและขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตาม
ค่ะ
ก่อนจะไปก็กด Subscribe หรือกด Follow กดไลค์กดแชร์ เป็นการมอบน้ำใจให้ผมกับน้องไบร์ทสักนิดหน่อย
<laughs> ค่ะ
จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วเดี๋ยวไปวางแผน สิบเจ็ดนี้
ค่ะ
ไม่สิ ไอ้พี่ก็ไม่ใช้แอปเป๋าตังไง กุ้มใจนะเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบล้านจะทำยังไงสวัสดีครับ
ฝาก <laughs> สวัสดีค่ะ